สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้บ่าวอาฮีพามาที่ตลาดโรงเกลือนะครับตำบลท้ายเกาะอำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานีนะครับ วันนี้บ่าวอาฮีจะพามา ชม เบบี ของบอนสีโบราณ หลายชนิดนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาชม ที่เรา กำลัง ได้รับความนิยมกันอยู่นี้ก็คือ บอนมันมีทั้งเบบีแล้วก็ต้นเล็กนะครับของชายชลกันก่อนนะครับพร้อมเช็คราคาไปด้วยนะครับ ครับผม นี่เลยครับเดี๋ยวผมพามาชม นี่อันนี้ชายชลนะครับเอาชายชลก่อนนะครับ อันนี้มันเป็น แต่ เป็นชายชลเบบีนะครับเนี่ยกัดสีแล้วครับเนี่ยกัดสีมีอยู่4ใบนี่คือเบบี นี่ก็เบบีกัดสีแล้วนะครับนี่กัดสี นี่ก็เบบีนี่กัดสีนี่มีอยู่ เนี่ย3ใบเนี่ยราคา 1,000 บาทนะครับ ชายชลเบบีเนี่ยนะครับที่มีป้ายสีแล้วเนี่ยนะครับราคา 1,000 บาท แล้วก็มีโอ้โหดูกระถางเนี้ยแต่จองไปแล้ว สวยมาก เต็มใบเลยอ่ะขนาดต้นเป็นต้นเบบีนะครับ แล้วก็ อันนี้กระถางโตขึ้นมาหน่อยครับ อันนี้แต่กัดสีนะ กัดสีเห็น อันนี้ 1,200 นะครับ เนี่ยมีอยู่ อันนี้ก็ 1,200 มัน กัดสีป้ายสี กระถางนี้ 1,500 กระถางนี้ป้ายสีเต็มที่ นี่ หลอดออกมาก็ป้ายสี นี่ 3,000 นี่กระถางนี้นะฮะกระถางนี้ แต่มันจะมีอยู่อีก ที่ยังไม่กัดสีเอาไปรอลุ้นกันแต่มันเป็นต้นโตแล้วล่ะ เนี่ยต้นโตนะครับเนี่ย มีอยู่2กระถางที่มันยังไม่กัดสีนะครับ อันนี้ ราคา700 บาทนะครับ ครับผม ถ้าสนใจก็โทรมา สอบถามพี่เขาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชม เบบีอีกชนิดหนึ่งก็คือ หลวงราชเสน่หานะครับผม นี่ครับ หลวงราชเสน่หา กัดสีหมดแล้วครับทุกต้นครับทุกกระถางครับเป็นเบบีอยู่ครับผมนี่นะครับอันนี้คือหลวงราชเสน่หา เนี่ย สวยไหมครับ มี2 ใบ 3 ใบ เนี่ยขาย กระถางละ300 บาทนะครับหลวงราชเสน่หา นี่ครับสวยไหมครับสนใจก็โทรมาที่ร้านดวงดีการ์เด้นได้นะครับ นี่ หลวงราชเสน่หาครับผม ต่อไป มาดูอีกชนิดหนึ่งนะครับ นี่ เบบี หนุมานเข้าเฝ้าครับ มีหนุมานเข้าเฝ้า มีเปาบุญจิ้น นี่นะครับผม เนี่ยเปาบุญจิ้น ราคา300 บาทนะครับ เบบีนะครับ เนี่ยเปาบุญจิ้นเนี่ยครับ เยอะมาก สนใจก็โทรมาถามได้ติดต่อได้นะครับก็มี300แล้วก็หนุมานเข้าเฝ้านี่ขนาดนี้230เนี่ยครับ หนุมานเข้าเฝ้าเป็นเบบีนะครับ230ราคานะครับ เริ่มเป็นกัดสี สีเงาๆแล้วเข้าตรงกลางแล้วนะครับ ครับผม วันนี้ผมพามาชมเบบี 2-3 ชนิดนะครับบอนสีมีหลวงราชเสน่หา นี่นะครับ เป็นออกสีแดงกันหมดสีแดงแล้วนะครับกัดสีเป็นสีแดงแล้วนะครับ เป็น นี่ครับหลวงราชเสน่หา แล้วก็หนุมานเข้าเฝ้า นี่ตรง กระดูกนี่เป็นสีแล้วครับ แล้วก็ ชายชลนะครับ ครับผม เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้ถ้าสนใจก็โทรมาที่ร้านดวงดีการ์เด้นนะครับตลาดโรงเกลือ ตำบลท้ายเกาะอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะครับ เบอร์ร้านพี่เขานะครับ 0842374949 นะครับ สามารถโทรมาสอบถามและติดต่อได้นะครับ ครับผมวันนี้บ่าวฮีก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวฮีด้วยนะครับสวัสดีครับ